ย่าหน้า
บุกได้ไม่เลวนะแต่ว่า เธอยังไม่มีทางที่จะทำแต้มจากฉันได้หรอก คุโรโดะ เธอน่ะลังเลอะไรอยู่หรือเปล่า
ลังเลอย่างนั้นเหรอครับ
อืม ถึงแม้ว่าตัวเองจะพยายามตัดมันออกไปแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างค้างคาอยู่ในใจ ถ้าหากยังตัดสิ่งนั้นไม่ขาดแล้วก็เธอไม่มีทางเอาชนะฉันได้หรอกนะ
อาจารย์ครับ
ว่าแต่คุโรโดะ <laughs> เข้ามาอีกแล้วนะ
ไง ตอนไฟเตอร์คนที่สี่
ค่ะ เห็นว่ากำลังจะชวนคนมาเป็นสมาชิกได้อีกคนหนึ่งโคยะคงเองก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
เนี่ยวันนี้ช่วยฟังที่ฉันพูดหน่อยนะ
อาจารย์ครับขออีกครั้งนะครับ
จะปล่อยเขาไว้แบบนั้นเหรอ
ผมจะให้เขารู้ว่าผมคิดยังไงฮะ
เฮ้ยคุโรโดะแค่แป๊บเดียวก็ได้นะฟังหน่อยดิ เฮ้ย ฟังกันหน่อยสิคุโรโดะ
แล้วไงตอนออกไปเห็นมั่นใจเต็มที่แต่ลงเอยก็กลับมาด้วยความล้มเหลวเหรอ
รู้แล้วแล้วนะ
แล้วนายล่ะ
อย่าคาดหวังกับคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนอย่างฉันเลยนะ ว่าแต่ว่าเคียวสุเกะนายอะไรเป็นไงบ้างอ่ะไม่มีเบาะแสอะไรบ้างเลยหรือไงอ่ะ
งานหาสมาชิกมันไม่ใช่งานของฉันนี่
นายนี่ไม่ให้ความร่วมมือเลยฮะ ทั้งที่เราก็เป็นเพื่อนซีกันแล้วแท้ๆเชียว
จะเพื่อนหรือทีมก็ตามทีฉันไม่สนหรอกนะที่ฉันเชื่อใจก็มีแต่รถ Crush Gear เท่านั้นแหละ
เคียวสุเกะ
เธอนี่นะ
ซ่อมเสร็จแล้วเหรอเก่งจริงเลย ขอบใจนะเคียวสุเกะ
ขอบใจนะเคียวสุเกะ
ไม่ต้องขอบใจหรอก แหม ดูเขาทำเขาสิ แล้วไง
แล้วไงล่ะ
เขาเป็นใครเหรอคนที่โคยะไปตื้ออยู่อ่ะเก่งหรือเปล่าล่ะ
ก็อาจจะนะ
อาจจะเหรอ
เอ้ยโอ้แต่ว่าต้องเก่งแน่ๆเลยคุโรโดนะเขาเล่นเคนโดด้วยแถมยังหลับตาตีผึ้งได้แม่นมากแถมยังฟังเสียงรถก็รู้ว่ามีจุดอ่อนที่ตรงไหนด้วยล่ะเนอะจิโร่เนอะ
เออเออเออ
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่รู้ประวัติของเขาเลยล่ะถ้าตรวจสอบก็น่าจะรู้นี่ใช่ไหม
อ๋อจริงด้วย
ให้ตายที่ใช้ไม่ได้เลยนะโคยะเนี่ยงั้นพรุ่งนี้เรามาตรวจสอบเรื่องของเด็กคนที่ว่ากันเถอะนะ
นายได้ข้ามเส้นที่ไม่ควรข้ามไปซะแล้ว แต่ว่าคนที่ทำให้เป็นแบบนั้นน่ะอาจจะเป็นฉันก็ได้นะ ลาก่อนเคียวสเกะ ฉันจะเลิกเป็น Gear Fighter แล้ว
เจอแล้วล่ะ
ไหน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 
เอ่อ มารุเมะคุโรโดะสังกัดทีมกริฟฟอน สถิติการแข่ง สี่สิบแปด ครั้งชนะ สี่สิบสาม ครั้ง เก่งนี่นา เก่งมากเลยนะ
อะไรกันหมอนั่นเป็น Gear Fighter ไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอ๊ะ หรือว่าเธอไปตามตื้อเขาทุกวันโดยที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยเหรอ
อ้าเออคือยังไงก็ตามฉันก็จะลองไปหาคุโรโดะอีกครั้งก็แล้วกัน
ให้ตายสิหมอนั่นน่ะ ฮะ เป็นอะไรไปเหรอ
เปล่า ทีมกริฟฟอนที่ว่าเนี่ยเหมือนเคยได้ยินจากที่ไหนน่ะสิ ฮะ
ฮะ
เฮ้ยอ้า
เลิกตีสักทีได้ไหมล่ะ ฉันไม่สนใจจะเล่นรถ Crush Gear แล้วนะ
ว่าแต่นายนะเคยเป็น Gear Fighter มาก่อนไม่ใช่เหรอ ฉันตรวจสอบมาแล้วนะ
นั่นมันเป็นเรื่องในอดีตต่างหากแล้ว ฉันเลิกเป็น Gear Fighter ไปแล้ว
เพราะอะไรกันเล่า
เรื่องนั้นน่ะ มันไม่เกี่ยวกับนายสักหน่อยนี่นะ ยังไงก็ตามฉันไม่อยากพูดกับนายแล้ว ฉันต้องไปซ้อมขอตัวก่อน
เอ้าคอยเดี๋ยวสิ ฉันยังมีเรื่องจะบอกให้นายรู้เอาไว้นะคนที่นายแนะนำให้น่ะเออเฮ้ยคุโรโดะ
มีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอ
นายอะ เมื่อก่อนเคยเข้าทีมกริฟฟอนใช่ไหม วันเนี้ยพอเราเพิ่งไปที่นั่นมา บอกหน่อยเถอะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างนายกับคุโรโดะกันแน่
ทำไมฉันจะต้องบอกเรื่องนั้นให้พวกนายรู้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าคนที่ตอนนี้โคยะกำลังพยายามชวนเขาให้มาร่วมทีมคือคนชื่อคุโรโดะ
ฮะ
แล้วที่จริงเรื่องนี้เจ้าตัวเขาก็บอกให้เหยียบให้มิดเลยแต่คนที่บอกให้เราไปชวนนายมาก็คือคุโรโดะนั่นแหละ
โกหกนะ
เปล่านะนี่เป็นเรื่องจริง เพราะงั้นสิพวกเราถึงได้อยากรู้ว่าระหว่างพวกนายที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นขึ้นแน่เนี่ย
เคียวสเกะ
เคียวสุเกะ
เฮ้ย เอ้าวิ่งไปเลยอะไรของเขาอะ
นายเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะวันนี้คิดว่าคงไปได้สวยแน่ๆเลย
นี่นายก็พูดแบบนี้ทุกทีนะ
รถคันนี้เสียงดีจังเลยนะ นายอ่ะปรับแต่งมาอย่างดีเลยนี่นะ ที่แล้วมาไม่เคยยอมให้ใครแตะต้องมาก่อน แต่ว่าถ้าเป็นนายแล้วก็ไว้ใจได้แน่
Winner ทีมกริฟฟอน
ฮะ
เจ้าพวกนั้นเหรอ
อ๋อ ตอนที่อยู่ทีมกริฟฟอนเคยจับคู่กันไง พอลองคิดดูให้ดีแล้วฉันเองก็เคยได้ยินข่าวลือมาบ้างเหมือนกันนะ
เคียวสุเกะที่ไม่เคยยอมให้ใครดู Crush Gear ของตัวเองอย่างเด็ดขาดกลับยอมปรับแต่งรถ Crush Gear ของคุโรโดะอย่างตั้งใจเลยเชียวละ
ถ้าอย่างนั้นทำไมคุโรโดะถึงได้เลิกแข่งเกียร์ไฟอ่ะ เคียวสเกะก็เหมือนกันน่ะ
เออนั่นก็เพราะ
มันถึงเวลาแล้วนะ ถ้าชนะรอบนี้แล้วก็ผู้ชนะรอบแข่งเดียวก็จะเป็นนาย
เออเออ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าหากมีรถที่ฉันทุ่มเทเทคนิคทั้งหมดลงไปบวกกับความสามารถของนายแล้วก็มันต้องชนะแน่นอนเพราะงั้นอ่ะ
Gear Five set up Ready go
ไปเลยคุโรโดะ
ผมขอ สละสิทธิ์รอบนี้ครับ
อะไรเนี่ย สิ่งที่เคียวสุเกะติดตั้งเข้าไปในรถของคุโรโดะก็คือชิปออนยังไงอะ
เฮ้ยการทำแบบนั้นน่ะก็เท่ากับผิดกติกาเลยไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้น่ะใช่แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีกติกาแบบนั้นนะสิ หรือว่าตอนนั้นน่ะคิดกันว่า regulation ด้วยการติดชิปพิเศษเข้าไปไม่น่าจะเพิ่มความเร็วได้อะสิ
แต่รู้สึกว่าคุโรโดะน่ะแค่ฟังเสียงก็แยกแยะได้แล้วก็เลยขอสละสิทธิ์ในการแข่งไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะไม่ใช่การผิดกติกานะ
ตอนนั้นแล้วก็ใช่นะแต่ถึงไม่ผิดกติกาในการปรับแต่งก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นี่นะ
ทำไมถึงจะไม่ได้อะนายเองก็อยากจะชนะไม่ใช่หรือไงอะเพราะงั้นฉันถึงได้ปรับแต่งแบบนั้นแล้วนายกลับ
ใช่ คนที่ทำให้นายทำอย่างนั้นก็คือฉัน เพราะงั้นฉันถึงเลิกเป็น Gear Fighter ไงล่ะ และนี่ก็คือความรับผิดชอบ ที่ฉันจะทำให้นายและการแข่ง Gear Fight ได้ในแบบของฉันยังไงล่ะ
เคียวสุเกะที่เหลืออยู่ก็เลยถูก fighter คนอื่นๆไม่ชอบขี้หน้า และถูกตัดออกจากทีมอย่างสมบูรณ์แบบเลย
และสุดท้ายขณะที่คุโรโดะเลิกไปได้ไม่ถึงครึ่งเดือนเคียวสุเกะก็
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
แต่ว่านายยังคงมีเยื่อใยกับการแข่ง Gear Fight อยู่ไม่ใช่หรือไงล่ะ เคียวสเกะต่อสู้ร่วมกับพวกมาริโนะเถอะนะถ้าเป็นเขาแล้วก็คงจะยอมรับนายได้ไม่ยากแล้ว
จริงอยู่ว่าฉันร่วมทีมกับเขาแล้ว เพราะว่ามีคนใจดีบางคนเสนอหน้าไปแนะนำให้พวกนั้นรู้ยังไงล่ะ แต่ว่าฉันก็แค่ใช้ประโยชน์จากเจ้าพวกนั้นฉันจะชนะเพื่อจะทำให้พวกมันยอมรับว่าเทคนิคของฉันไม่ใช่การเล่นโกง
นายยังไม่เข้าใจอีกไงอ่ะ การทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชัยชนะนั่นแหละมันเรียกว่าการขี้โกงละ เกียร์ไฟเนี่ยไม่ใช่การเอาชนะกันที่ประสิทธิภาพของรถครัชเกียร์เท่านั้น นายน่ะยึดติดกับเทคนิคมากเกินไป จนหลงลืมพื้นฐานของการต่อสู้ถึงแม้ฉันจะไม่สละสิทธิ์ในการแข่งก็ตามรถคันนั้นก็ไม่มีทางชนะได้หรอกนะ
ไม่จริง นายก็แค่อยากจะหนีความจริงเท่านั้นแหละ คนที่เอาชิปของฉันมาอ้างอย่างนั้นนั่นแหละที่เป็นคนขี้โกงไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ พวกเราจะมีปัญญาไปทำอะไรกันได้ล่ะเนี่ย
งั้นจะบอกให้วางเฉยเหรอ
นิโคยะ เคียวสเกะเป็นเพื่อนของพวกเราแล้วสินะ แล้วก็คุโรโดะก็เหมือนกันฉันอยากจะให้เขามาเป็นเพื่อนกับเราด้วยอ่ะ
ก็ใช่อยู่หรอกนะแต่ว่า
ถ้างั้น ก็ต้องมีสิ่งที่พวกเราทำได้สิจริงไหมไม่สิมีสิ่งที่พวกเราจำเป็นต้องทำให้ได้เลยอ่ะ
จิโร่
ไปกันเถอะ
อะ
ฉันไม่ได้ทำผิดนะ
คุณลุงอาจารย์ครับ คุโรโดะล่ะครับ
มาช้าไปก้าวเดียวนะ ตอนนี้เขาไปแล้วล่ะ
แล้วเขาไปไหนไม่ทราบครับ
ไม่รู้สิ แต่เห็นเขาบอกว่าจะไปตัดสินเรื่องที่ค้างคาเมื่อหนึ่งปีก่อนนะ
ค้างคาเมื่อหนึ่งปีก่อน
อ้าวจะต้องเป็นที่นั่นแน่ๆเลย
ตกสนามไม่ถือว่าแพ้ ใช้กติกาแบบนี้โอเคมะ
ถึงจะกลิ้งยังไงก็ไม่นับถือเป็นเดธแมทที่ไม่มีกำหนดเวลาจะสู้กันไปเรื่อยๆจนกว่ารถของใครจะขยับไม่ได้แล้วอ่ะ ตกลงนะ
ต้องการอย่างนั้นอยู่แล้ว อย่างที่สัญญาไว้รู้สึกว่านายจะใส่ชิ้นส่วนนั้นไว้แล้วสินะ
ได้ นายจะได้รู้ว่าของที่นายปฏิเสธมันมีพลังมากแค่ไหนไงเกียร์ไฟ Ready Go!
ตอนนี้แหละ Shooting Mirage อะไรกันน่ะ
เห็นหรือยัง ชิป unit ที่ฉันสร้างขึ้นมาน่ะจะประเมินพื้นผิวสนามและลักษณะของคู่ต่อสู้และปรับให้มอเตอร์มีพลังสูงสุด มันจึงเคลื่อนที่ได้ทุกรูปแบบ ไปเลยไดโนสปาร์ตา ที่นี่ไงสนามแข่งที่คุโรโดะเคยสละสิทธิ์การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศน่ะ
คลาส stadium เก่าที่ปิดไปแล้วงั้นเหรอ รู้สึกว่าเหมาะกับการตัดสินปัญหาคาใจจริงๆเลยนะเนี่ย
ยังไงก็รีบเข้าไปดูกันก่อนเถอะ
ตรงนั้นเหรอ ไปเลย Shooting Mirage Lightning Rush
อะไรกันอ่ะ
เข้าใจหรือยังล่ะ เกียร์ของนายนะมันกินถ่านไฟฉายเลยทำให้อ่านความเคลื่อนไหวได้ง่าย power balance ของการหมุนของล้อก็เสียสมดุล นี่แหละคือจุดอ่อนของชิปละ
บ้าที่สุดเลย
ดีมาก ไปเลย Shooting Mirage จบสักทีเลยนะ
พอสักทีเถอะ รู้ผลแพ้ชนะแล้วนี่นะ
มาขวานะมาริโนะนี่เป็นการต่อสู้ของเรา นายน่ะไม่ต้องมายุ่งเกี่ยว
ฉันต้องเกี่ยวสิเพราะเคียวสเกะเป็นเพื่อนของเรานี่นะ
โอ้ยะ
ถ้านายบอกว่าเป็นเพื่อนกันกับคนแบบนี้แล้วก็ฉันจะล้มนายให้ได้
เจ้าคนหัวดื้อ
เกียร์ของนายนะไม่สมบูรณ์นะไม่ใช่คู่มือของฉันแน่ ฮะอะไรกันอะ เพราะอะไรกัน เสียงนั้นหายไปแล้วนี่ นี่เราไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย
บ้าที่สุดเลย พวกนายมันบ้าที่สุด ที่ทำให้รถเป็นแบบนี้แบบนี้น่ะมันก็แค่เอา Crush Gear มาเป็นเครื่องมือทะเลาะกันเท่านั้นแหละ
เกียร์ไฟน่ะมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ รุโดะเคียวสุเกะ
อ๋อ แย่แล้ว การุด้าอีโก้
แย่ละฝีมืออย่างโคยะน่ะคงแพ้คุโรโดะแน่เลย
ฮะ
ฮะ
ฮะ คุโรโดะ
รู้ผลกันแล้วนะ ถูกอย่างที่พวกนายพูดทำแบบนี้มันไม่มีความหมายหรอก บอกฉันสักอย่างได้ไหมเกียร์ของนายได้ความสมดุลที่สมบูรณ์แบบคืนมาแล้ว เพราะอะไรอ่ะ
เคียวสเกะสิ
ฮะ งั้นเหรอ ฉันยอมรับ พวกนายเป็นฝ่ายชนะ
เออคุโรโดะ เดี๋ยวก่อนสิ ไปแข่งเกียร์ไฟกับพวกเราเถอะนะ เรารอนายอยู่นะ fighter คนที่สี่ของโทบิตะครับคืนนายนะ
หมอนั่นจะมาเลยเนี่ยฮะ
ฉันเมลสถานที่กับเวลาไปให้แล้ว แต่ว่าไม่มีคำตอบกลับมาเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะคุโรโดะต้องมาแน่ๆ ใช่ไหมเคียวสเกะ
ไงมาริโนะ
ฮะ
เอ้ย
พวกนายเองก็มาคัดตัวเหมือนกันเหรอ อ้าว โอริสาคุงกับ นายคือ Gear Master จินเคียวสเกะคุงไม่ใช่เหรอเนี่ย เวลาสั้นๆยังอุตส่าห์ไปได้จับสมาชิกดีๆแบบนี้มาได้อีกนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ความสามารถของฉันหรอกนะ เป็นเพราะความพยายามของโคยะคุงเขาเน่ะ
โอ้ งั้นเหรอครับแต่ว่า สมาชิกที่จะลงทะเบียนจำเป็นต้องมีอย่างน้อยสี่คนไม่ใช่เหรอ แต่ผมไม่เห็นคนที่สี่เลยนี่นา
ก็คือ
คนที่สี่คือฉันเอง
ฮะ คุโรโดะ
คุโรโดะ
มารุเมะคุโรโดะ อย่าบอกนะว่านายอยู่ทีมนี้ อ่ะขอโทษนะ แต่ว่าคนที่ฉันอุตส่าห์ชวนแทบเป็นแทบตายก็ไม่ยอมมาอย่างนายทำไมถึงเปลี่ยนใจได้ล่ะเนี่ย
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกนายนี่นะ
อืม ก็ตามใจ สมาชิกพวกนี้แล้วก็คงไปถึงรอบสูงๆได้แน่ๆเลยล่ะ
พวกเราน่ะต้องชนะแน่ ต้องชนะ ชนะแล้วก็จะไปขยี้นายให้แหลกเลยค่อยดู
ฉันจะรอก็แล้วกันนะมาดิโนะ
ขอโทษนะครับที่ผมมาช้าไปหน่อย ผมยังอ่อนหัดช่วยสั่งสอนด้วยแล้วกันนะครับ พวกเราก็เหมือนกันจ้ะฝากตัวด้วยนะจ๊ะคุโรโดะคุง
คุโรโดะ นี่เจ้ามันกันจิน่ะไปชวนนายเหมือนกันเหรอเนี่ย ทำไมนายถึงไม่ยอมบอกสักคำนึงอ่ะ
ก็นายไม่ได้ถามฉันสักคำนี่
ป้าโท แต่ฝากตัวด้วยแล้วกันนะ
เออ
พยายามด้วยกันนะเพื่อน
นี่มันช่วยไม่ได้ฮะ ทำไมถึงได้ยืนทื่อกันแบบนี้ล่ะพวกจากนี้ไปเราก็คือเพื่อนตายที่ต้องร่วมกันสู้อ่ะจับมือกันเลย
ฉันจะลงแข่งให้นะ แต่ว่าฉันน่ะไม่อยากจะยอมรับคนอย่างหมอนี่มาเป็นเพื่อนของฉันหรอกนา
ไม่ต้องห่วงแล้วนะฉันเองก็ไม่หวังจะเป็นเพื่อนนายอยู่แล้ว อาจ้าไปกันเถอะนะเดี๋ยวจะหมดเวลาลงทะเบียนซะก่อนนะจ๊ะ
ไปกันนะทุกคนเออคุณลิกะครับระวังนะครับระวังตกบันไดนะครับ
หมดเรื่องไปเรื่องนึงแล้วนะ อ้าวยืนเฉยทำไมล่ะเดี๋ยวก็ทิ้งไว้ที่นี่หรอก
คอยด้วยดิเฮ้ยคาโอรุหน่อยตกหัวแล้วลูก
แม่